เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพอากาศไทยได้ส่งเครื่องบินขับไล่ F สิบหก จำนวน หก ลำ เข้าโจมตีฐานทัพกัมพูชา บริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี โดยปฏิบัติการใช้เวลาประมาณ ยี่สิบ นาที และเครื่องบินทุกลำได้กลับฐานอย่างปลอดภัย การโจมตีครั้งนี้มีเป้าหมายทำลายฐานทัพกัมพูชา สอง จุด ซึ่งรวมถึงกองพลน้อยส่วนสนับสนุนที่ แปด และ เก้า ที่ถูกระบุว่าเป็นผู้ใช้อาวุธปืนใหญ่โจมตีบ้านเรือนคนไทย และเป็นส่วนที่ใช้กำลังพลในการวางกับระเบิดทหารไทย การตอบโต้ของไทยเกิดขึ้นหลังจากเหตุการณ์ความตึงเครียดที่ทวีความรุนแรงขึ้นอย่างต่อเนื่อง เหตุการณ์ทุ่นระเบิด เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เกิดเหตุทุ่นระเบิดระเบิดบริเวณช่องอานม้า จังหวัดอุบลราชธานี ทำให้ทหารไทยบาดเจ็บสาหัสหนึ่งนาย ซึ่งเสียขา และบาดเจ็บอีกสี่นาย เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่ทหารไทยสามนาย ได้รับบาดเจ็บจากทุ่นระเบิดในพื้นที่เดียวกัน เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม ทางการไทยสงสัยว่ากองกำลังกัมพูชาอาจลอบวางทุ่นระเบิดสังหารบุคคล ซึ่งเป็นการละเมิดอนุสัญญาออตตาวา การโจมตีด้วยจรวดและปืนใหญ่ ในช่วงเช้าของวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กองทัพบกไทยรายงานเหตุปะทะกันที่บริเวณปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ โดยกองกำลังกัมพูชาเป็นฝ่ายเปิดฉากยิงก่อน มีรายงานว่ากัมพูชาใช้จรวดชนิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่พื้นที่ชุมชนใกล้ชายแดนอำเภอกาบเชิงจังหวัดสุรินทร์ ทำให้พลเรือนไทยเสียชีวิตสองราย และบาดเจ็บอีกหลายราย รวมถึงมีเด็กอายุห้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย นอกจากนี้ยังมีรายงานความเสียหายในจังหวัดศรีสะเกษโดยมีระเบิดลงสามจุด ทำให้มีผู้เสียชีวิตสามคน และบาดเจ็บสิบสี่คน หลังจากการโจมตีทางอากาศ กองทัพไทยได้ทำลายกระเช้าและบันไดทางขึ้นภูมะเขือจังหวัดศรีสะเกษทันที สถานการณ์ความตึงเครียดนี้ยังนำไปสู่การลดระดับความสัมพันธ์ทางการทูตระหว่างประเทศ โดยประเทศไทยเรียกเอกอัครราชทูตไทยประจำกัมพูชากลับประเทศ และขับไล่เอกอัครราชทูตกัมพูชาออกจากประเทศไทย นอกจากนี้กองทัพภาคที่สองยังได้สั่งปิดจุดผ่านแดนสี่แห่ง และสถานที่ทางศาสนาภายใต้เขตอำนาจของตน มีการอพยพพลเรือนไทยกว่า สี่หมื่น คนจาก แปดสิบหก หมู่บ้านตามแนวชายแดนไปยังพื้นที่ปลอดภัย กัมพูชาได้ออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของไทยว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่ โดยอ้างว่าทุ่นระเบิดที่พบเป็นมรดกจากสงครามกลางเมืองที่สิ้นสุดในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด และกล่าวหาว่ากองทัพไทยเป็นฝ่ายโจมตีก่อน และกองกำลังกัมพูชาได้ตอบโต้เพื่อป้องกันตนเอง อดีตนายกรัฐมนตรีกัมพูชาฮุนเซนยังกล่าวอ้างว่าสองจังหวัดของกัมพูชาถูกกองทัพไทยยิงถล่ม
เรามาติดตามรายละเอียดเกี่ยวกับภาพรวมสถานการณ์แนวชายแดนฝ่ายการเมือง กรณีเหตุปะทะไทยกัมพูชา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม หกแปด รวมสถานการณ์ปะทะไทยกัมพูชาตามแนวชายแดน และความเคลื่อนไหวของฝ่ายการเมือง และการต่างประเทศ ในการแก้ปัญหาสถานการณ์ปะทะที่กำลังเกิดขึ้นมาตั้งแต่ช่วงเช้าวันนี้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม เบื้องต้น ฝ่ายไทยมีผู้เสียชีวิตแล้วหนึ่งราย บาดเจ็บสาหัส สาม คน ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุ ห้า ขวบ หนึ่ง คน ส่วนฝ่ายทหารไทยบาดเจ็บ เจ็ด ราย ตามรายงานระบุว่าเกิดจากการใช้จรวดชนิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงใส่ ส่วนฝ่ายไทยใช้ F สิบหก ตอบโต้ ทำลายหน่วยทหารฝ่ายกัมพูชาได้ ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังจากเช้าวันนี้ กองทัพบกรายงานเหตุปะทะกันที่บริเวณปราสาทตะเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ เมื่อเวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาที โดยก่อนหน้าเกิดการปะทะเมื่อเวลา เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ทั้งฝ่ายทหารได้ยินเสียงอากาศยานไร้คนขับ หรือ ยู เอ วี และถูกระบุว่าเป็นของทางกัมพูชา และมีทหารกัมพูชา หก นาย พร้อมอาวุธครบมือเข้ามาในแนวลวดหนาม และไทยได้ตะโกนเจรจาไปแล้ว สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดน ทั้งนี้การรายงานข่าวตามมีรายงานเพิ่มเติมจากเพจของกองทัพภาคที่สอง รายงานสถานการณ์เพิ่มเติมตั้งแต่ เก้านาฬิกาสิบห้านาที ทางกัมพูชาใช้อาวุธแตกอากาศเข้ามาฝั่งไทย และ เก้านาฬิกายี่สิบนาที รายงานว่าเกิดการปะทะตลอดหน้าแนวด้วยอาวุธปืนเหล็กยาว มีทหารไทยบาดเจ็บหนึ่งนาย จากนั้นกองทัพภาคที่สองรายงานในพื้นที่อื่นด้วย ได้แก่ ศรีสะเกษ เมื่อ เก้านาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที กองทัพภาคที่สองรายงานต่อว่า ทางกัมพูชาใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ยิงจากฐานที่เขาแหลมตกใส่ปราสาทโดนตวน สุรินทร์ เมื่อ สิบนาฬิกาห้าสิบห้านาที กองทัพภาคที่สองรายงานว่า ทางกัมพูชายิงใส่ลงในพื้นที่ชุมชน บริเวณศูนย์พัฒนาพื้นที่ชายแดนอำเภอกาบเชิง สุรินทร์ เมื่อ สิบนาฬิกาสามนาที กองทัพภาคที่สองรายงานว่า ทางกัมพูชารุกเข้าพื้นที่บริเวณปราสาทตาควาย และทางกองทัพไทยได้อนุมัติยิงปืนใหญ่
เมื่อ สิบนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพภาคที่สองระบุว่าเกิดเหตุประทะใน หก พื้นที่ จากนั้น สิบนาฬิกาสามสิบแปดนาที เอ็น บี ที Connects รายงานจากทางกองทัพบก โดยพันเอกริชา สุขสุวานนท์ รองโฆษกกองทัพบก เมื่อช่วงเวลา ศูนย์เก้านาฬิกายี่สิบนาทีพบการประทะเพิ่มเติมตลอดแนวพื้นที่ผามออีแดง ปราสาทเขาพระวิหาร พบฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากใช้อาวุธทุกชนิดและ บี เอ็ม จุดหนึ่ง ส่วนฝ่ายไทยเข้าปะทะตามแผน พร้อมตอบโต้ปืนใหญ่สนาม โฆษกทบระบุต่อว่า มีรายงานว่าทหารไทยได้รับบาดเจ็บจากการประทะที่เกิดขึ้นต่อเนื่อง ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาจำนวนสองนาย จากอาวุธยิงสนับสนุนในพื้นที่บริเวณกลุ่มปราสาทตาเมือนธม จังหวัดสุรินทร์ เวลา สิบนาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีกองทัพภาคที่สองระบุว่าเครื่องบินขับไล่ F สิบหก ของกองทัพไทยจำนวน หก ลำ เตรียมตอบโต้พื้นที่ช่องอ่านม้าจออุบลราชธานี จากนั้น สิบนาฬิกาห้าสิบแปดนาทียิงโจมตีใส่กองบกพลน้อย สสนแปด บกพลน้อย สสนเก้า ทำให้ถูกทำลายลงแล้ว โดยรายงานของกองทัพภาคที่สองไม่ได้ระบุในโพสต์ว่าเป็นพื้นที่ใด
เมื่อ สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีกองทัพภาคที่สองโพสต์คลิปภาพความเสียหายที่ปั๊มน้ำมันปตท.บ้านผืออำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษทำให้มีนักเรียนและประชาชนได้รับบาดเจ็บ โดยระบุว่าเป็นผลจากกระสุน บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ของฝ่ายกัมพูชา เวลา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเอ็ดนาที Facebook เอ็น บี ที Connects โพสต์ว่ากองทัพภาคที่สองรายงานฝ่ายไทยยิงตอบโต้ต่อด้านรถถังกัมพูชาฝั่งสตะโสม เก็บรถถังได้สองคัน ต่อมา สิบสี่นาฬิกาสี่สิบเก้านาที Facebook เอ็น บี ที Connects โพสต์ว่ากองทัพภาคสองประกาศด่วนขอให้ประชาชนในพื้นที่ตำบลเสาธงชัยและตำบลโศกขำป้อมจังหวัดศรีสะเกษเข้าที่บังเกอร์หลุมหลบภัยด่วน ตั้งศูนย์บัญชาการทางทหารรับมือ ประมาณ สิบสองนาฬิกาศูนย์บัญชาการเฉพาะกิจชายแดนไทยกัมพูชาโดยพลเรือตรีสุรสันต์คงสิริ รองโฆษกกองบัญชาการกองทัพไทย ในฐานะโฆษกสบทก แถลงข่าวถึงสถานการณ์ตั้งแต่การวางทุ่นระเบิดที่ช่องอ่านม้าจออุบลราชธานี แล้วทางเจ้าหน้าที่ทหารฝ่ายไทยที่เดินลาดตระเวนเหยียบทุ่นระเบิดทำให้ข้อเท้าขวาขาดหนึ่งนาย และมีเจ้าหน้าที่ทหารที่ได้รับบาดเจ็บแน่นหน้าปุกสี่นาย โดยมีการส่งตัวรักษาแล้ว พลเรือตรีสุรสันต์กล่าวถึงสถานการณ์เช้าวันนี้ตั้งแต่ เจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาที ฝ่ายกัมพูชาใช้โดรนบินตรวจการวางกำลังของไทย ในบริเวณปราสาทตาเมือนธม จากนั้นได้มีเจ้าหน้าที่ทหารกัมพูชาเคลื่อนกำลังมาที่แนวหน้า โดยมีทหารกัมพูชาที่ถือจรวด อาร์ พี จี มา จากนั้นสถานการณ์ได้ขยายพื้นที่ประทะหกพื้นที่ได้แก่ พื้นที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาควาย ช่องบก เขาพระวิหารบริเวณห้วยตามาเรีย ภูมะเขือ ช่องอ่านมาและช่องโจม พลเรือตรีสุรสันต์ขณะนี้ทางกัมพูชาได้ใช้จรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ขนาด หนึ่งร้อยยี่สิบสอง มิลลิเมตรทำให้บ้านเรือนฝ่ายไทยเสียหายและมีประชาชนเสียชีวิต โฆษกสบทกระบุถึงผู้ได้รับบาดเจ็บว่าจากการประทะทางฝ่ายไทยได้ดำเนินการอพยพประชาชนในพื้นที่แล้ว เบื้องต้นมีรายงานว่ามีประชาชนได้รับบาดเจ็บสาหัสสามคน ในจำนวนนี้เป็นเด็กอายุห้าขวบหนึ่งคน ประชาชนเสียชีวิตหนึ่งคนในพื้นที่พนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ ส่วนการดำเนินการพลเรือตรีสุรสันต์ฝ่ายไทยได้ดำเนินการตั้งศูนย์บัญชาการทางทหารตามพรบจัดระเบียบกระทรวงกลาโหม โดยจะมีผู้บัญชาการทหารสูงสุดเป็นผู้บังคับบัญชาในการใช้กำลังทางทหาร โฆษกสบทกกล่าวถึงการดำเนินการปิดด่านชายแดนด้วยว่า เนื่องจากสถานการณ์ปัจจุบันจึงยกระดับมาตราชายแดนระดับ สี่ ปิดทุกด่านเข้าออกตามแนวชายแดนกัมพูชา มารตี ณลิตา อันดาโม รองอธิบดีกรมสารนิเทศ และรองโฆษกกระทรวงการต่างประเทศ กต กล่าวต่อว่า การควบคุมจุดผ่านแดนต่างๆ ที่ผ่านมา สบทกไม่ได้ปิดด่าน เพียงแต่เพิ่มความเข้มงวดเพื่อแก้ไขปัญหาอาชญากรรมข้ามชาติ และความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ แต่ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันจำเป็นต้องปิดด่าน เพื่อปกป้องอธิปไตยและบูรณภาพแห่งดินแดน รวมถึงความปลอดภัยของประชาชนในพื้นที่ มารตีระบุว่า การดำเนินการด้านการต่างประเทศของทางกระทรวงเมื่อวานนี้ กตได้บรรยายสรุป แก่ทูตต่างประเทศ และทูตทหารประเทศต่างๆ เรื่องกับระเบิดที่มีทหารไทยได้รับบาดเจ็บเมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ไทยได้รับการตอบรับอย่างดีจากประเทศต่างๆ โดยไทยได้ชี้แจงจุดยืนท่าที และได้ดำเนินการประท้วงกัมพูชาโดยตรง และประท้วงผ่านประธานในที่ประชุมซึ่งรัฐภาคี ในอนุสัญญาออตตาวา ซึ่งได้รับทราบ โฆษกกตกล่าวถึง ในส่วนที่มีเจ้าหน้าที่ทหารไทย ห้า นายได้รับบาดเจ็บเมื่อวานนี้ ยี่สิบสาม กรกฎาคม กตได้ประณามอย่างถึงสุด และกตจะเดินหน้าประท้วงต่อไปเช่นกัน
บาดเจ็บ สิบสี่ เสียชีวิต เก้า จากนั้นเวลา สิบสามนาฬิกาห้าสิบสองนาทีแฟนเพจกองทัพบก ออกแถลงการประณามกัมพูชา จากการใช้อาวุธโจมตีไทย พร้อมเผยตัวเลขผู้บาดเจ็บแล้วเสียชีวิต จากการใช้อาวุธโจมตีของกัมพูชา ในแถลงระบุว่า ขอประณามการกระทำของฝ่ายกัมพูชา กรณีใช้อาวุธโจมตีเป้าหมายพลเรือนในเขตแดนไทย กองทัพบกย้ำ ฝ่ายไทยพร้อมปกป้องอธิปไตยและประชาชนจากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าว และในพื้นที่พลเรือน ตกเป็นเป้าหมายของอาวุธยิงสนับสนุนของฝ่ายกัมพูชา จนทำให้บ้านเรือนประชาชนได้รับความเสียหาย รวมถึงมีประชาชนได้รับบาดเจ็บและเสียชีวิต ดังนี้ หนึ่ง พื้นที่บริเวณปั๊มปตท บ้านผือ ตำบลหนองย่าลาด อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต หก ราย บาดเจ็บ สิบ ราย สอง พื้นที่บ้านโจก ตำบลด่าน อำเภอกาบเชิง จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้ประชาชนเสียชีวิต สอง ราย หนึ่ง รายเป็นเด็กชายอายุ แปด ปี และได้รับบาดเจ็บ สอง ราย ส่งต่อรพกาบเชิง สาม พื้นที่บ้านกุดเชียงมุน บ้านจันลา บ้านโพนทอง ตำบลโดมประดิษฐ์ อำเภอน้ำยืน จังหวัดอุบลราชธานี เสียชีวิตหนึ่งราย บาดเจ็บหนึ่งราย สี่ พื้นที่บ้านขี้เหล็ก ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ ส่งผลให้บ้านเรือนและสัตว์เลี้ยงทางการเกษตรได้รับความเสียหาย ห้า พื้นที่หมู่ สิบหก ตำบลบ้านกรวด อำเภอบ้านกรวด จังหวัดบุรีรัมย์ พบผู้บาดเจ็บหนึ่งราย หก พื้นที่บ้านหนองแรด ตำบลบักใด อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย เจ็ด พื้นที่บ้านนายบุญร่วมทองวิเศษ หมู่ เก้า ตำบลโดมประดิษฐ์ ส่งผลให้บ้านเรือนได้รับความเสียหาย ทั้งนี้กองทัพบกขอประณามการกระทำอันรุนแรงต่อเป้าหมายพลเรือนของฝ่ายกัมพูชา และพร้อมดำเนินการทางทหารเพื่อปกป้องอธิปไตยและประชาชน จากการกระทำอันผิดหลักมนุษยธรรมดังกล่าวอย่างถึงที่สุด แถลงระบุ
สถานการณ์ฝ่ายการเมือง หลังเกิดการปะทะเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสามสิบห้านาทีก่อนที่สถานการณ์ในพื้นที่ชายแดนจะมีการขยายพื้นที่ปะทะ ภูมิธรรมเวชยชัย รองนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทย และในฐานะรักษาราชการแทนนายกรัฐมนตรี กล่าวถึงสถานการณ์ในพื้นที่ว่า ตนรับทราบรายงานเมื่อเวลา แปดนาฬิกาว่าเกิดเสียงปืนดังขึ้น และตนกำลังดูรายละเอียด ส่วนเจ้าหน้าที่ในพื้นที่กำลังทำงาน จึงขอให้สื่อมวลชนระวังในการรายงานข่าว ทั้งนี้ภูมิธรรมระบุด้วยว่า วันนี้เวลา สิบสี่นาฬิกาจะเรียกประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติ สมช เพื่อติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิด ส่วนแม่ทัพภาคที่สอง สามารถประเมินและปฏิบัติการได้ทันทีหรือต้องขออนุญาตมาทางรัฐบาล ต้องขอหารือในที่ประชุมก่อน ขณะเดียวกันที่มีรายงานว่าผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ให้ประชาชนไปที่หลุมหลบภัยนั้น ต้องขอตรวจสอบก่อน อย่างไรก็ตาม ภูมิธรรมกล่าวถึงสถานการณ์ก่อนที่จะมีรายงานข่าวเพิ่มเติมของกองทัพภาคที่สองว่า ยังไม่มีเหตุการณ์จุดอื่นเพิ่มและยังคงมีจุดเดียว ยืนยันว่าไม่ใช่การปะทะกัน โดยพื้นที่บริเวณปราสาทตาเมืองธมเป็นการปฏิบัติตามข้อตกลงเดิมที่เป็นกฎหมายระหว่างประเทศที่ทุกฝ่ายยอมรับ และยืนยันกรณีที่มีการเผยแพร่ข้อมูลว่าเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตนเองไปเซ็นสัญญาให้ทางกัมพูชาขึ้นมาอยู่บนนี้ ไม่เป็นความจริง ซึ่งต้องถือว่าเป็นการพูดที่ไม่เป็นประโยชน์ การปลุกปั่นแบบนี้จะสร้างปัญหาความขัดแย้งและความรุนแรงได้ เพราะเรื่องปราสาทตาเมืองธมเป็นการปฏิบัติตามหลักการเดิม ตามที่เคยใช้อยู่แล้วตั้งแต่ในอดีตมาเป็นสิบสิบปี ไม่เกี่ยวกับตนเองและไม่เกี่ยวกับใครที่อยู่ในปัจจุบันทั้งนั้น ขออย่าอาศัยตรงนี้ทำลายประเทศด้วยวิธีการเอาข่าวเท็จมาปั่น จากนั้นจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ในฐานะคณะกรรมการสบทกแถลงยืนยันว่าฝ่ายกัมพูชาเปิดฉากยิงเข้าใส่ทหารไทย โดยใช้อาวุธหนักต่อเนื่องคือจรวด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เข้าใส่พลเรือนไทยที่ชุมชนบริเวณชายแดนอำเภอพนมดงรักจังหวัดสุรินทร์ จิรายุระบุจำนวนผู้เสียชีวิตขณะนี้มีหนึ่งราย และมีเด็กอายุห้าขวบได้รับบาดเจ็บสาหัส พร้อมคนในครอบครัวอีกสองคน ซึ่งฝ่ายปกครองและฝ่ายความมั่นคงในพื้นที่ได้อพยพประชาชนไปที่ปลอดภัยแล้ว ส่วนทหารไทยได้รับบาดเจ็บเจ็ดนาย
ขอบคุณแหล่งที่มาของข้อมูลจากมติชนออนไลน์ ไทยรัฐออนไลน์ ประชาชาติออนไลน์ และประชาไทย